ครับ คือวันนี้เนี่ยครับเป็นคดีที่กระทรวงดิจิทัลนะครับ ได้มีการยื่นคำร้องต่อศาลอาญา เพื่อให้ปิดเว็บไซต์ของมังกรฟ้า นะทั้งหมดนะครับ ข้อหาก็คือว่า มังกรฟ้าเนี่ยขายหวยเกินราคา แล้วก็ กว้านซื้อ แล้วก็ปกปิด บาร์โค้ดใช่ไหมบาร์โค้ดปกปิดบาร์โค้ดนะครับแล้วก็ทำให้หวยแพง นะครับ ซึ่งซึ่งข้อหาพวกนี้เนี่ย มันแล้วก็หาว่าเราเนี่ยนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับตาม มาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่งนะครับซึ่งณถึงวันนี้ถึงวันนี้นะครับ ผมอยากจะกราบเรียนว่าตั้งแต่เกิดเรื่องกับมังกรฟ้า นักข่าวและประชาชนทุกคนเห็นได้อย่างชัดเจนว่า เรื่องนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องมีเบื้องหน้าเบื้องหลังแน่นอน สังเกตเห็นไหมครับว่ามังกรฟ้าเนี่ยถูกจับวันแรกนะฮะ ประมาณ วันที่ห้านะฮะ ยี่สิบห้า ทาง เจ้าหน้าที่เนี่ยครับได้มีการนำข้อมูลของมังกรฟ้า ซึ่งเป็นสลากและข้อมูลในแพลตฟอร์มเนี่ย เอาไปทั้งหมดเลยนะครับประมาณโดยเฉพาะสลากเนี่ยเอาไปประมาณ สองล้านกว่าใบ แต่ปรากฏว่านะครับปรากฏว่าพอมีการไปค้นอีก ที่หนึ่ง เอาไปแค่ ยี่สิบเล่มแล้วไม่มีข้อมูลด้วยนะ นะครับไม่มีข้อมูลด้วย นะครับและอีกที่หนึ่งได้แค่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหมื่น เจ็ด
ไม่ไม่ไม่แน่ใจ
เจ็ดประมาณเจ็ดแปดพัน ซึ่งเวลาไปไปค้นหรือไปบุกจับที่อื่นเนี่ย จะบอกมัดข่าวนะถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาบ้านเขาเรียกว่าไปร้องแรกแขกกระเชอตีคองล้อเปล่า เขาก็เก็บหลักฐานหมดแหละครับแต่ณวันนี้เนี่ยทำไมมังกรฟ้า จึง โดนหนักกว่าเพื่อนเพราะว่าข้อมูลเนี่ยเขาเอาไปหมดแล้ว สองล้านกว่าฉบับก็เลยไล่เลยครับว่าไหนผิดอันผิดเนี่ยก็เลยมาแจ้งความดำเนินคดีแต่ณวันนี้ บริษัทหนึ่งนะครับ ประหลาดมากไม่ถูกดำเนินคดีทั้งที่มีการปิดบาร์โค้ดเหมือนกัน ยิ่งกว่าเราอีกเราไม่ได้เป็นคนกว้านซื้อนะ เราเป็นแค่ตลาดเขาเอา สลากมาสแกนแล้วก็ขายในแพลตฟอร์มแต่บริษัทอื่นๆเนี่ยกว้านซื้อกลับไม่ผิด
กองฉลากด้วยหรือไม่
ไม่มีครับเรานี่ไม่ได้เราไม่ได้เป็นคนซื้อ เราเป็นแค่ตลาด เราเปิดแพลตฟอร์มเราเป็นเจ้าของตลาดสดก็คือตลาดออนไลน์ ซึ่งมีคนเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนำแผงลอตเตอรี่มาขายที่ที่แพลตฟอร์มของเราก็คือขึ้นขึ้นบนแพลตฟอร์มก็ขึ้นบนจอคอมพิวเตอร์นะครับเท่านั้นเองแล้วการซื้อขายเนี่ยเราก็ไม่ได้กำหนดราคานะ
แล้วมีเงื่อนไขไหมการที่เขาเอามาขายต้องขายราคากี่บาทมีเงื่อนไข
อ๋อไม่มีครับเราจะเขียนไว้เลยครับว่าแปดสิบบาท
แล้วเรามาขายกี่บาท
เราไม่ได้ขายไงคุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ผมบอกว่าไม่ได้ขาย
อ่า
ผมเป็นตลาด
ทนายครับ ทนายครับแล้วผู้ค้ารายย่อยที่เขาถูกตัดสิทธิ์เนี่ยตอนนี้เราจะปกป้องเขายังไงบ้าง
อ่า
ก็ผมบอกแล้วไงวันนี้ผมลง เฟซบุ๊ก ไปแล้วไงว่าผมจะตรวจสอบทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าของใครถูกผิดผมตรวจหมดแล้วครับ คือเดือดร้อนก็เดือดร้อนหมดได้ก็ได้หมดนะครับหวยจะแพงไม่ใช่กับคนอื่นหรอกกับผมนี่แหละหรือหวยจะถูกก็ถูกกับผมนี่แหละ
วันนี้ศาลนัดไต่สวน
ไต่สวนคำร้องครับวันนี้ไต่สวนคำร้องแล้วก็วันที่สิบสองเมษายนก็ไต่สวนคำร้องวันนี้พยานสองปาก แล้วก็สิบสองเนี่ยรู้สึกจะเป็นพยานปากสำคัญ
แล้ววันนี้เรามีหลักฐานอะไรเอามาชี้แจงบ้างฮะ ที่คิดว่า
ก็อยู่ในอยู่ในกระเป๋าเนี่ยเยอะแยะ
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรฮะ
ก็เรื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยแหละครับคือเขาถามว่าเขาบอกว่าเราเนี่ยไปปิดบาร์โค้ดของเขาเนี่ยนะที่มีบาร์โค้ดเนี่ยปิดทุกสำนักให้ปิดทุกแพลตฟอร์ม ปิดทุกแพลตฟอร์มนะแต่เขาไม่ดำเนินคดีเขาดำเนินคดีกับเราคนเดียว
อืม
นะเขาว่าไอเราที่ปิดเนี่ยเป็นการปกปิดข้อมูลนะเป็นการนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ นี่แหละแล้วก็มีหลักฐานไง
อืม
คุณไม่ได้อ่านกฎหมายเหรอ
อืม
เออกฎหมายเขาว่าไอ้นำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันหมายความยังไงและที่สำคัญ ก็มีการถ่ายรูปโชว์ โอ้สองประมาณโอ้เป็นล้านล้านฉบับเลย นะครับผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ย ขอผมขอทำหน้าที่ในฐานะทนายความก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะได้เช็คบิลตามหลัง นะครับอย่าเพิ่งดีใจนะครับอย่าเพิ่งดีใจที่ว่าคุณเนี่ย เจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ย เหมือนกับว่าปากว่าตาขยิบนะครับยักคิ้วหลิวตา ทำในสิ่งที่มันถูกผิดกฎหมายถูกกฎหมายเมื่อคืนผมถามโฆษก กองสลากที่ดราม่าวันหยุดผมถามว่าการกว้านซื้อสลากมาเนี่ยแล้วก็จำหน่ายบนออนไลน์เนี่ยผิดกฎหมายไหม ผมถามอีกแบบหนึ่งตอบแบบหนึ่งไม่ตอบตรงๆอ่ะท่านไปดูดิ นะฮะแต่เราไม่ได้กว้านซื้อนะครับคือมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายเราแล้วก็ ซื้อขายกันเองเรากลับผิดกฎหมาย ไม่ต้องกลัวหรอกครับข้อหาที่คุณฟ้องมาเนี่ยผมอยากจะบอกนะครับเมื่อวันก่อนผมพูดว่าข้อหากระจอกท่านเชื่อไหมมีตำรวจโกรธผม ไอ้คำว่ากระจอกนี่คือเล็กน้อย เวลาพวกคุณเนี่ยนะไปจับเขาเนี่ยเจ็ดโมงเช้าเขาจะมาแถลงข่าวสิบโมง แล้วทำท่าพฤติกรรมไม่ให้เขาประกันจนผมไปโวยวายถึงได้ประกันมา ผมบอกว่าคุณอย่าลืมนะคำสั่งนายเนี่ย เวลาเขาไปเนี่ยก็มีแต่คำพูดแต่เวลาเขาไปแล้วเนี่ย คุณไม่ดูมาตราหนึ่งห้าหนึ่งห้าเจ็ดสองร้อยผมเช็คบินนะนั่นแหละถึงได้ประกันมา เวลาผมพูดพวกคุณเจ็บปวด ไอ้พวกเจ้าหน้าที่เนี่ย นะหาว่าทนายดังระดับประเทศพูดจาไม่ไพเราะไปดูถูก มันมันกระจอกจริงๆครับเพราะเขาไม่ได้กระทำความผิดแล้วข้อหาที่คุณอ้างขึ้นมาเนี่ยสี่ข้อหาเนี่ย ยกข้อหาเดียวคุณก็โดนมาตราสองร้อยแล้ว ผมเช็คบิลหมดแหละครับคุณไม่ต้องกลัวคุณอย่าเพิ่งดีใจ
แล้วในส่วน ในในส่วน
เวลา ดูฝีมือผมก่อน
แค่แค่
จะเดินหน้า
งั้นแสดงว่ามีความมั่นใจว่าจะ
จะเดินหน้าเช็คบิล
เอามั่นใจอยู่แล้วครับ
แค่แค่แค่ตอน
เว็บไซต์จะไม่ถูกปิด
คุณ พวกคุณเหนื่อยกันแล้วกันแล้วคุณจะผ่านด่านสิบแปดอรหันต์จากผมไปคุณเหนื่อยกันแล้ว
แค่แค่ตอนนี้คือที่เปิดแพลตฟอร์มขายก็ยังคงขายอยู่แต่ว่าทางมังกรฟ้าเนี่ยคือหยุดขายแล้ว
ใช่ ใช่แต่ขายแปดสิบไง ขายแปดสิบเพื่อไม่ให้ผมไปล่อซื้อไง
เคยเคยเคยถามกองสลากไหมว่าถ้าเราจะกลับมาขายแปดสิบเขา
อย่าไปถามเลยครับกองสลาก
จะทำได้ไหม
กองสลากกองสลากบอกเองขายออนไลน์ไม่ผิดแต่วันนี้คุณบอกผิด เมื่อคืนผมถามว่ากว้านซื้อผิดไหมโฆษกไม่ตอบ นะครับถามหัวตอบควายนู่น
แล้วที่เขาบอกว่าเขากลับมาขายแปดสิบแล้วทำให้ไม่ผิดอันนี้เราจะยังไง
ก็นั่นแหละ ก็ก็ผมบอกไง คุณขายอ่ะ ขายให้ตลอดรอดฝั่งนะอย่าแก้ผ้าเอาหน้ารอด เข้าใจไหม วันนี้ถูกอีกสักหกเจ็ดเดือนแพงเหมือนเดิมเชื่อผมเถอะผมเอาหัวเป็นประกันไม่มีทางเรียกว่า อะไรนะคือเหมือนกับ ผมคิดนะ เขากำลังทำให้บริษัทหนึ่ง ที่กระทำเช่นเดียวกับเราเนี่ยถูกกฎหมาย โดยมี บริษัทมังกรฟ้านี่นะครับเป็นตัวแพะรับบาปณวันนี้ผมพูดได้อย่าง เต็มภาคภูมิเลยว่ามังกรฟ้าถูก รังแก
แสดงแสดงว่าทนายอนันต์ชัยก็มองว่าข่าวที่ออกมาอะไรต่างๆจะปิดบริษัทบริษัทหนึ่ง น่าจะมีความเป็นไปได้เกี่ยวกับเรื่องของมีการเมืองเข้าไป
ก็ผมบอกไง
หลังแล้วก็เรียกรับเงินอะไรพวกนี้
ทำสิ่งที่ผิดกฎหมายมันถูกกฎหมายไง คุณกว้านซื้อยังไม่ผิดแล้วผมเอามาของมาขายของในตลาดคุณบอกว่าผิดอย่างนี้สองมาตรฐานไหม
แล้วหากมี
ตอนนี้คุณไปร้องแรกแหกกระเชอให้ชาวบ้านโอ้ยผมทำถูกแล้วออก ออกสื่อว่าเนี่ยไม่ผิดกฎหมายแต่ผมผิดกฎหมายคุณเล่นเล่นเล่นซะหนักเลยผมถามเนี่ย ถ้าเขาไม่มีอนันต์ชัยเนี่ยเขาจะทำไงวะเนี่ย
แล้วการที่เขากล่าวหาว่าเว็บไซต์ดังกล่าวเนี่ยไม่เหมาะสมเนี่ยเขามีอำนาจในการปิด ในส่วนของดี
เอาต้องยื่นคำร้องครับต้องยื่นคำร้องในการเหมือนกับที่ยื่นคำร้องมาในนี้
เอ อืม
อำนาจในการยื่นคำร้องเนี่ยมันมีอยู่สามประเภทคือตามพรบคอม ความมั่นกฎหมายมั่นคงลามกอนาจารหรือกฎหมายเกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญานะฮะมันมีอยู่แล้วนะครับแล้วถึงจะยื่นคำร้องได้ศาลที่จะสั่งมีอำนาจสั่งปิดครับมันมีอยู่ประมาณสามประเภท สามประเภทนะแต่มีอยู่ห้าลักษณะก็คือความผิดความมั่นคงความผิดเกี่ยวกับ ความมั่นคงเกี่ยวกับ สถาบัน เกี่ยวกับการพนัน อนาจารและก็สุดท้ายคือความผิดเกี่ยวกับการฉ้อโกงหลอกลวงต่างๆห้าประเภทครับห้าชนิด นะผมจะร้องผบตรด้วย นะครับร้องปปชด้วย ไอ้เจ้าหน้าที่กองสลากนี่แหละแล้วอย่ามาพูดนะเฮ้ยเราต้องการอำนวยความสะดวกให้คนที่ยากจนนะเมื่อคืนออกข่าวนะผมก็ยังอ้วกดราม่าวันนี้ ผมถามอย่างหนึ่งตอบอย่างหนึ่ง ผมถามว่ากว้านซื้อสลากผิดไหมคุณบอกว่าให้โควต้าคนละห้าร้อย แต่ปรากฏว่าไปขายโอ้ได้ตั้งสี่ตั้งสี่ล้านห้าล้านหกล้านเฮ้ยคุณขายได้ยังไงวะ แต่เวลาคุณจับผมคุณบอกว่าผมเนี่ยเป็นตัวการกว้านซื้อสลากแล้วทำให้หวยแพง คุณตั้งข้อหาอย่างนี้ได้ยังไงแต่คนอื่นคุณไม่ตั้งคุณเลือกปฏิบัติชัดเจน ใช่ไหมครับหรือว่ากำลังจะหาเงินให้รัฐบาลเลือกตั้ง ผมก็ไม่รู้นะผมสันนิษฐานไว้แค่นั้นเองนะครับงั้นผมขอแค่นี้นะครับ ฉลากนี่เท็จไหม
สลากไม่เท็จ
อ่าและการที่เราเอามาเอาโลโก้ของเอ่อเอาโลโก้ของมังกรฟ้าไปปิดเนี่ย บนบนโค้ดของเขานี่ผิดไหม
ตรงนี้ตอบไม่ได้
ปลอเออนำนำเท็จไหมเอานำเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์ไหม
ตอบไม่ได้
ไปปกปิดหลอกลวงไหมล่ะ อ่ามันก็ไม่เข้าไงเพราะผิดหรือไม่ผิดนี่นะครับศาลตัดสิน
คดีนี้เป็นคดีแรกของของการขายลอตเตอรี่บนแพลตฟอร์มออนไลน์เลยไหมที่มีการให้ศาลตัดสวนไต่สวนวันนี้
ใช่ครับเป็นคดีแรกแล้วก็เป็นคดีที่จะทำเป็นตัวอย่าง นะครับผมจะทำเป็นตัวอย่างแล้วก็
สอบถามในส่วนการไต่สวนเพราะศาลนัดไต่สวนแค่สองวันครับ
สองวันครับศาล วันนี้ของโจทก์ครับคือสองปาก และวันที่สิบสองทั้งวันวันนี้ครึ่งวัน นะครับ
ที่สองนี่ประมาณกี่ปากทั้งโจทก์ทั้งจำเลยครับ
เอ่อโจทก์ประมาณจำเลยกี่ปาก
ไปเลย เออไปเลย
ไม่ไม่ โจทก์เอ่อผู้ร้องผู้ร้อง
ถามไปเลย ผู้ร้องสามถาม
ผู้ร้องสามวันที่สิบสองใช่ไหมสามปากผมปากเดียว
วันนี้มีสองคนนะ
เอาประเด็นนิดหน่อยถามนี่ตกลงคุยหรืออะไรเนี่ย
อันนี้เขาปากเดียว
วันนี้วันนี้กี่ปากเนี่ย
วันนี้สองปาก
เป็นของฝ่ายของฝ่ายไหน
วันนี้สองครับ
ฝ่ายเราหรือว่าเจ้าหน้าที่ครับ
ฝ่ายเขาครับฝ่ายเขาครับฝ่ายเขาก่อน
ของฝ่ายโจทก์สอง
ครับ
ส่วนส่วนของพี่จะจะทำหน้าที่อะไร
สิบสองครับสิบสอง
ซักค้านไหม
สิบสองครับ
ถามคุณแชมป์บ้างครับจนจนมาถึงวันนี้ครับ
การใช้วิธีนี้กับมังกรฟ้าเนี่ยมันไม่ได้ผลหรอกครับ ผมเนี่ย ทน คุณจะเป็นใครใหญ่มาจากไหนผมไม่ได้สนใจหรอก นะครับผมถือว่าผมไม่เคยยุ่งการเมือง แล้วก็ผมพูดไง ใครรังแกลูกความผมก็เหมือนรังแกลูกผมใครรังแกมังกรฟ้าผมก็ต้องปกป้อง นะครับเพื่อหาความยุติธรรมให้เขา ถามครับถ้าไม่มีทนายอย่างผมซะบ้างเนี่ย มันจะเป็นยังไงครับผมไม่ใช่ทนายโซเชียลนะ ผมไม่ใช่ทนายแมลงเม่าที่หลงแสง เรื่องที่ไม่ใช่ของผมผมก็ไม่ยุ่งครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำเนี่ยเรายืนอยู่ว่าเรายืนอยู่บนความถูกต้องและเป็นธรรม ผมไม่ได้ทำคดีด้วยความสะใจนะครับ ผมทำคดีด้วยความถูกต้องและเป็นธรรมเท่านั้น ถ้าเขาเป็นคนที่ ไม่ได้กระทำความผิดแล้วพวกคุณมายัดเยียดข้อหาโดยจะไปไต่เต้าเพื่อให้สิ่งที่พวกคุณทำเนี่ยมันผิดกฎหมายถูกกฎหมาย โดยทำเพื่อพวกพ้อง ไม่ชอบครับผมอยากจะฝากคำสุดท้ายนะครับ ความยุติธรรมเนี่ย มันไม่มีหรอกครับ สำหรับรัฐบาลชุดนี้ ความยุติธรรมเนี่ยคือคุณเป็นคนของใคร คุณมีเงินหรือไม่ นั่นคือความยุติธรรมกับรัฐบาลชุดนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ
ที่ห้าเว็บไซต์ที่โดนสั่งปิดนี่เป็นเฉพาะของมังกรฟ้า อันเดียวใช่ไหมหรือว่าของ
ใช่ตอนนี้มีที่เดียวไงคุณว่ามันทุเรศแล้วเหรอ มันมีอยู่ที่เดียวไง แพลตฟอร์มอื่นๆก็มีไง แต่คุณไม่ปิด แล้วก็ถามว่าเอาก่อนหน้านั้นคุณก็ขายเกินราคาปรับสองแสน เออก็ผิดเหมือนกันแต่ผมไม่ได้ขายไงผมเป็นคนตลาด ใช่ไหมผมอธิบายโอ้โห เมื่อวานซืนปากกระฉีกอ่ะไม่รู้ไม่ค่อยเข้าใจกันอ่ะผมศึกษาผู้ภาษาชาวบ้านก็คือผมเป็นเจ้าของตลาดสดมีพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาขายเอาแผงมาขายเอาผลไม้เอาของมาขายในแผงของผมพอขายเสร็จผมก็ได้ค่าเช่านะฮะส่วนคุณจะซื้อจะขายก็เป็นเรื่องพ่อค้าแม่ค้าในโลกของออนไลน์ก็เหมือนกันผมเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มออนไลน์มีคนเอาลอตเตอรี่มาขายผมได้ค่าเช่าจากการสแกนขึ้นแพลตฟอร์ม เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นการซื้อขายการชำระเงิน เป็นเรื่องของระหว่างผู้ซื้อผู้ขายผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องผมได้แค่ห้าบาท มีอยู่แค่นี้แหละครับที่ผมพยายามสรุปให้เป็นภาษาชาวบ้าน แล้วผมไปที่ไหนนะครับประชาชนก็บอกเออเข้าใจหมดเลย ที่อนันต์ชัยพูดเข้าใจหมดที่แรกไม่เข้าใจงง ก็พูดถึงตลาดสดเอองงก็เข้าใจแล้ว
กองฉลากด้วยหรือไม่
ไม่มีครับเรานี่ไม่ได้เราไม่ได้เป็นคนซื้อเราเป็นแค่ตลาด เราเปิดแพลตฟอร์มเราเป็นเจ้าของตลาดสดก็คือตลาดออนไลน์ ซึ่งมีคนเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนำแผงลอตเตอรี่มาขายที่ที่แพลตฟอร์มของเราก็คือขึ้นขึ้นบนแพลตฟอร์มก็ขึ้นบนจอคอมพิวเตอร์นะครับเท่านั้นเองแล้วการซื้อขายเนี่ยเราก็ไม่ได้กำหนดราคานะ
แล้วมีเงื่อนไขไหมการที่เขาเอามาขายต้องขายราคากี่บาทมีเงื่อนไข
อ๋อไม่มีครับเราจะเขียนไปเลยครับว่าแปดสิบบาท
แล้วเรามาขายกี่บาท
เราไม่ได้ขายไงคุณยังไม่เข้าใจเหรอ ผมบอกว่าไม่ได้ขาย
อ่า
ทนายครับ
ผมเป็นตลาด
ทนายครับแล้วผู้ค้ารายย่อยที่เขาถูกตัดสิทธิ์เนี่ยตอนนี้เราจะปกป้องเขายังไงบ้าง
อ่า
ก็ผมบอกแล้วไงวันนี้ผมลง เฟซบุ๊ก ไปแล้วไงว่าผมจะตรวจสอบทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าของใครถูกผิดผมตรวจหมดแล้วครับ คือเดือดร้อนก็เดือดร้อนหมดได้ก็ได้หมดนะครับหวยจะแพงไม่ใช่กับคนอื่นหรอกกับผมนี่แหละ
วันนี้
หรือหวยจะถูกก็ถูกกับผมนี่แหละ
วันนี้ศาลนัดไต่สวน
ไต่สวนคำร้องครับ
นะ
วันนี้ไต่สวนคำร้องแล้วก็วันที่สิบสองเมษายนก็ไต่สวนคำร้องวันนี้พยานสองปาก แล้วก็สิบสองเนี่ยรู้สึกจะเป็นพยานปากสำคัญ
แล้ววันนี้เรามีหลักฐานอะไรเอามาชี้แจงบ้างฮะที่คิดว่า
ก็อยู่ในอยู่ในกระเป๋าเนี่ยเยอะแยะ
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรฮะ
ก็เรื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยแหละครับคือเขาถามว่าเขาบอกว่าเราเนี่ยไปปิดบาร์โค้ดของเขาเนี่ยนะที่มีบาร์โค้ดเนี่ยปิดทุกสำนักให้ปิดทุกแพลตฟอร์ม ปิดทุกแพลตฟอร์มนะแต่เขาไม่ดำเนินคดีเขาดำเนินคดีกับเราคนเดียว
อืม
นะเพราะว่าไอเราที่ปิดเนี่ยเป็นการปกปิดข้อมูลนะเป็นการนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ นี่แหละแล้วก็มีหลักฐานไง
อืม
คุณไม่ได้อ่านกฎหมายเหรอ
อืม
เออกฎหมายเขาว่าไอ้นำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันหมายความยังไง
ก็ก็คือเราก็ทำเหมือนคนอื่นนะครับผมแล้วก็สองใช่สองก็คือนะฮะคือเราป้องกันเพื่อไม่ให้คนอื่นเนี่ยนำภาพของเราเพราะว่าก่อนหน้านี้เราไม่ปิดบาร์โค้ดเป็นปีนะ
ที่อื่นที่อื่นก็มี
นะฮะเราเป็นแพลตฟอร์มเดียวที่ไม่ปิดบาร์โค้ดแต่ก็มีคนนำภาพของเราเนี่ยไปทำในในเขาเรียกว่าในในข้อที่มันทุจริตนะครับเอาไปหลอกคนนู้นคนนี้บ้างนะฮะเราก็ปิดนะครับแต่แต่เขาเรียกว่าผู้ผู้ซื้อที่ซื้อในผ่านแพลตฟอร์มของเราเนี่ยก็สามารถตรวจสอบได้ว่าว่าสลากที่ท่านซื้อเนี่ยตรงกับสลากที่ใบจริงที่ท่านขอไหมนะฮะเพราะว่าสังเกตได้จากตัวลายน้ำที่เป็นรูปการ์ตูนเนี่ยเราไม่ได้ปิดตรงนั้นนะฮะสามารถตรวจสอบเช็คได้นะครับถ้าสมมติพี่ๆเคยซื้อกันเนี่ยพี่สามารถดูได้เลยนะฮะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็มายืนยันแล้วนะฮะว่า ใบที่เขาซื้อกับใบที่เขามาขอเนี่ยก็เป็นใบเดียวกันจริงๆสีเหมือนกันนะฮะผมแล้วก็ลายน้ำเหมือนกันนะครับผม
คุณแอมครับมาถึงวันนี้ครับ
ท่านนะฮะในในส่วนของในส่วนของท่านเองตลาดของท่านเองนะท่านเป็นคนขายหรือว่ามีนายหน้าเป็นคนขายให้ท่าน
ผมไม่ได้ขายครับวันนี้รายได้เนี่ยเข้า
แสดงว่าคุณคุณยังไม่เข้าใจ
อ่า
ผมก็บอกว่าไม่ได้ขายเป็น
คุณแอมครับคุณแอมครับ
อ่าแล้วแล้วมีคน
ตลาด
วันนี้วันนี้กองสลากจะเอาโควต้ารายย่อยที่ยึดไปแล้วก็จะกลับมาขายในกับแอปเป๋าตัง
อื่นขายให้ไหมล่ะ
สิบหก พฤษภาคมนี้
ก็ก็นั่นแหละครับ
ความรู้สึกของคุณทนายและคุณ
เห็นไหมครับท่านแลมโบ้อะบอกว่าจะขายบนแบบฟอร์มแล้วแล้วจะขายเอาห้าบาทดีไหมไอ้นั่นเป็นการขโมยความคิดเราหรือเปล่า ฮะ ผมถามดิ ขโมยความคิดของมังกรฟ้าไปหรือเปล่า ทำเป็นประชุมนะแล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะให้มีการขายบนแพลตฟอร์มแล้วจะคิดเท่านั้นเท่านี้บาทดีไหมจะให้ลูกคุณมาอยู่ภายใต้เนี่ยไอ้นั่นความคิดของเรา แต่ที่แน่ๆโน้ตฮาวของเราเนี่ยคุณเอาไปหมดแล้วไง ไม่รู้คุณไปก๊อปปี้อะไรเปล่าเราก็ไม่รู้
ส่วนผู้บริ
นี่
เอาตรงนี้มาเป็นหลักฐานในการ
มัน มันโอ้อย่าไปพูดเลยคลิปเสียงนี่มันมันเหมาะเจาะคล้องจองกันดีเหลือเกินแต่ไม่เป็นไรครับ ท่านเสรีท่านเป็นคนสอบอยู่แล้วล่ะแล้วเดี๋ยว คุณดูข่าวไว้แล้วกัน ว่าผมจะทำยังไงต่อผมขอให้วันนี้ผมทำหน้าที่ได้ถูกต้องก่อนแต่ผมมาลุยแน่ ผมไม่ปล่อยทิ้งไว้ทำพันหรอกครับ เมื่อผมเนี่ยจะทำให้หวยถูก ถ้าจะถูกนะกูไปดูดิหวย ผมผมบอกแล้วตอนนี้นะไปหน้าประหลาดนะครับหวยแปดสิบบาทหมด ตอนนี้นะ แต่ผมว่าจะไปได้สักกี่น้ำ
งวดนี้เหรอครับงวดนี้หวยขายขายแปดสิบบาท
งวดนี้แหละ เออ อย่าผมอยากจะบอกกับกองสลากอย่าแก้ผ้าเอาหน้ารอด อย่าแก้ผ้าเอาหน้ารอดนะครับเพราะว่า เอาของที่มันแพงแล้วมาขายถูกเนี่ย มันไม่มีหรอกครับในโลกนี้พ่อค้าแม่ค้าที่ไหนจะไม่มีกำไรไม่ขอกำไรนะหวยสลากออกมาเท่าไหร่แล้วมียี่ปัวซาปัวคนซื้อคนอะไรทุกเนี้ยออกมามันก็มีมีต้นทุนเลยครับต้นทุนบวกกำไรค่านงค่าเหนื่อยเนี่ยมันไม่มีหรอกครับมันก็ได้ช่วงนี้แหละและอย่างหนึ่งตามสถิติมีเมษานี่ก็หวยถูกอยู่แล้ว อยากฝากบอกรัฐบาลนะครับแล้วก็อยากฝากบอกกองสลากนะครับแล้วก็อยากฝากบอกบริษัทที่กำลังทำอยู่นะ อย่าแก้ผ้าเอาหน้ารอดพวกคุณจะทำได้สักกี่น้ำผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน เดี๋ยวไอ้ข้างๆกองสลากเนี่ยผมจะไปเยือน นะขายหวยก็เกินราคาคุณก็ไม่จับ แต่คุณมาจับไอ้เรื่องแค่นี้ แล้วคุณไปตัดโควต้าไอ้คนที่เขาหาเช้ากินค่ำที่เขามีครอบครัว เงินก็น้อยอยู่แล้วขายลอตเตอรี่ก็ไม่ได้นะฮะลำบากอยู่แล้วโควิดก็ ทำให้เศรษฐกิจย่ำแย่ คุณตัดเนี่ยผมว่าพวกคุณนะไม่ใช่คนในศาสนาพุทธหรอกครับไม่มีความเมตตาธรรมไม่มีจิตเมตตา นะครับคุณก็รู้ว่าผิดเกือบทั้งหมดแต่คุณเลือกปฏิบัติแต่มังกรฟ้านะครับแล้วก็คนที่เป็นพ่อค้ามาขายมังกรฟ้า ถามว่ามีความยุติธรรมไหมผมถามผู้สื่อข่าวอ่ะถามประชาชนทั้งประเทศเลยครับ ว่ามันจริงอย่างที่ผมพูดไหมเราอย่าเอาเรื่องมโนนะ เราเอาเรื่องความจริงข้อเท็จจริงมาพูด ผมไม่ใช่คนซื้อหวยนะแต่ผมศึกษา คดีนี้อยู่ห้าวันผมรู้เลยต้นลึกหนาบางเออทำไมมันแพงทำไมคนซื้อนะครับเพราะผมไม่เล่นหวยมาตั้งแต่เกิดผมไม่ชอบแต่ผมรู้แล้วครับแล้วผมอยากจะบอกนะครับ การที่คุณขายหวยแปดสิบบาทนะขอให้ขายได้ตลอดรอดฝั่งนะครับอืม
โอเค
มีอะไร
มีครับ
มี
มีทุกงวดครับ
งวดหนึ่งหลายคนไหม
ก็มันมันแล้วแต่พี่เรื่องนี้มันเดาไม่ได้ไงถูกไหมบางคนก็หนึ่งคนบางงวดก็สองคนบางงวดก็สามคนถูกไหมครับแต่เราก็มีใบจริงยืนยันเขาทุกใบคุณไปดูคลิปในเว็บผมนะผมไลฟ์สดตลอด
อ่ะฮะ อ่า
นะฮะผมไลฟ์สดของจริงตลอด
มีมีมีฉลากจริง
นะครับ มีสลากจริงนะฮะแล้วก็ไลฟ์สดของจริงตลอด
มีจริง
และถูกหลายคน
ก็จำให้หนึ่งคือมันแล้วแต่ดวง
แล้วแต่ดวงมันเป็นการเสี่ยงโชค
นะบางคนถูกคนเดียวก็มีถูกคนเดียวหลายใบก็มี
เป็นการเสี่ยงโชคใช่
นะฮะถูกคนละใบก็มีนึกออกไหมครับผมท่านไปดูครับท่านไปดู
คุณแชมป์ครับ ผู้ค้ารายย่อยที่เขาถูกตัดสิทธิ์จากแพลตฟอร์มของคุณ แชมป์เนี่ยเขามาปรึกษาหรือว่าเขามาขอร้องอะไรยังไงบ้าง
เอาผู้ผู้ค้ารายย่อยผมจะพูดอย่างนี้ คือแพลตฟอร์มอื่นก็มีผู้ค้ารายย่อยเยอะ คุณก็ไม่ตัดสิทธิ์ แต่พอมังกรฟ้าคุณตัดสิทธิ์และออกข่าวตัดสิทธิ์และออกข่าว คุณทำเพื่ออะไรนะและคุณไปจับเขาเนี่ย เมื่อเมื่อวันที่ วันที่อะไรที่เราไปแถลงข่าว
เมื่อวานครับเมื่อวานสื่อ
เมื่อวาน เมื่อวานซืนแถลงข่าวจับเขานะเอานักข่าวไปยี่สิบกว่าคน แล้วก็ ไปนั่งบัญชาการอยู่ชั้นสามไปแถลงข่าวผมอยู่ชั้นล่างถ้าผมรู้จะขึ้นไปข้างบนนะครับคุณทำเพื่ออะไรอ่ะทำไมได้ประจานเขาอ่ะคุณบอกว่าไม่ได้เตะตัดขาคุณก็รู้อยู่แล้วว่าผมจะมาแถลงข่าวแต่คุณก็สกัดกั้นไม่ให้เขาแถลงข่าวเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้ ผมว่าประชาชนไม่ใช่คนปัญญาอ่อนหรอกครับเป็นคนมีปัญญาทั้งนั้นแหละ
แล้วรู้สึกไงครับที่กระทรวงยุติธรรมไม่ยื่น ต่อ
ถามว่าคือวันนี้เราทำ ผมมีความเชื่อนะครับว่าวันนี้เราทำแบบถูกต้องสุจริตนะครับผมก็เลยได้พี่อนันต์ชัยเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือนะฮะก็ทุกอย่างนะครับขอให้เป็นไปตามพี่อนันต์ชัยแล้วก็เป็นเป็นไปตามศาลกำหนดแล้วกันครับผมคงไม่พูดอะไรมากจนกว่าจะจบคดีแล้วกัน
ยังมีความหวังว่าน่าจะศาลน่าจะฟัง
นะครับ ความหวังมีแน่นอนอยู่แล้วครับผมเพราะอย่างที่บอกคือเราซื่อสัตย์ครับเรามั่นใจนะครับผมแล้วเราก็คิดว่าวันนี้เราก็เดินของของเราไปอย่างตรงๆเนี่ยแหละครับผมนะฮะสังเกตได้ว่าฝั่งนู้นเขามีห้าฝั่งผมมีหนึ่งเองนะครับ เราก็อย่างนี้แหละครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเราซื่อสัตย์สุจริตแล้วเราก็ทำอย่างขาวสะอาดเนี่ย ก็หวังว่าจะได้รับความเป็นธรรมครับ
ประเด็นสำคัญที่เราต่อสู้คือการดำเนินการกลัวจะเป็นไปเหมือนกับทั้งหมด
อ๋อประเด็นประเด็นสำคัญในคดีนี้ก็คือว่า ประเด็นสำคัญนะ เราไม่ได้เป็นคนขาย เราเพียงเป็นเจ้าของตลาด ที่ให้พ่อค้าแม่ค้า แล้วก็คนซื้อมาซื้อของในตลาดแต่ตลาดนั้นคือตลาดออนไลน์ นะครับเราไม่ได้เป็นคนกำหนดราคา เราไม่ค่อยไม่ได้เป็นคนที่จะชำระราคา นะเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับการซื้อขายโดยตรงเพราะฉะนั้น เราคือตลาด
แล้วตลาด
และประเด็นต่อไปว่าการปิด เราเอาบาร์โค้ดไปปิดนี่นะมันไม่ได้เป็นการตกเติมแก้ไขตัดทอนเพราะสลากก็คือสลากจริงนะครับ ผมบอกได้เลยว่าข้อหาที่เขาฟ้องมามันไม่เข้าประเด็นหรอกครับที่เขาจะฟ้อง
แล้ว
ครับ คือวันนี้เนี่ยครับเป็นคดีที่กระทรวงดิจิทัลนะครับ ได้มีการยื่นคำร้องต่อศาลอาญา เพื่อให้ปิดเว็บไซต์ของมังกรฟ้า นะทั้งหมดนะครับ ข้อหาก็คือว่า มังกรฟ้าเนี่ยขายหวยเกินราคา แล้วก็ กว้านซื้อ แล้วก็ปกปิด บาร์โค้ดใช่ไหมบาร์โค้ดปกปิดบาร์โค้ดนะครับแล้วก็ทำให้หวยแพง นะครับ ซึ่งซึ่งข้อหาพวกนี้เนี่ย มันแล้วก็หาว่าเราเนี่ยนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับตาม มาตรา สิบสี่วงเล็บหนึ่งนะครับซึ่งณถึงวันนี้ถึงวันนี้นะครับ ผมอยากจะกราบเรียนว่าตั้งแต่เกิดเรื่องกับมังกรฟ้า นักข่าวและประชาชนทุกคนเห็นได้อย่างชัดเจนว่า เรื่องนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องมีเบื้องหน้าเบื้องหลังแน่นอน สังเกตเห็นไหมครับว่ามังกรฟ้าเนี่ยถูกจับวันแรกนะฮะ ประมาณ วันที่ห้านะฮะ ยี่สิบห้า ทาง เจ้าหน้าที่เนี่ยครับได้มีการนำข้อมูลของมังกรฟ้า ซึ่งเป็นสลากและข้อมูลในแพลตฟอร์มเนี่ย เอาไปทั้งหมดเลยนะครับประมาณโดยเฉพาะสลากเนี่ยเอาไปประมาณ สองล้านกว่าใบ แต่ปรากฏว่านะครับปรากฏว่าพอมีการไปค้นอีก ที่หนึ่ง เอาไปแค่ ยี่สิบเล่มแล้วไม่มีข้อมูลด้วยนะ นะครับไม่มีข้อมูลด้วย นะครับและอีกที่หนึ่งได้แค่เจ็ดเจ็ดเจ็ดหมื่น เจ็ด
ไม่ไม่ไม่แน่ใจ
เจ็ดประมาณเจ็ดแปดพัน ซึ่งเวลาไปไปค้นหรือไปบุกจับที่อื่นเนี่ย จะบอกมัดข่าวนะถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาบ้านเขาเรียกว่าไปร้องแรกแขกกระเชอตีคองล้อเปล่า เขาก็เก็บหลักฐานหมดเลยครับแต่ณวันนี้เนี่ยทำไมมังกรฟ้า จึง โดนหนักกว่าเพื่อนเพราะว่าข้อมูลเนี่ยเขาเอาไปหมดแล้ว สองล้านกว่าฉบับก็เลยไล่เลยครับว่าไหนผิดอันผิดเนี่ยก็เลยมาแจ้งความดำเนินคดีแต่ณวันนี้ บริษัทหนึ่ง นะครับ ประหลาดมากไม่ถูกดำเนินคดีทั้งที่มีการปิดบาร์โค้ดเหมือนกัน ยิ่งกว่าเราอีกเราไม่ได้เป็นคนกว้านซื้อนะ เราเป็นแค่ตลาดเขาเอา สลากมาสแกนแล้วก็ขายในแพลตฟอร์มแต่บริษัทอื่นๆเนี่ยกว้านซื้อกลับไม่ผิด